ททท.ภาคอีสานจัดกิจกรรม CSR เพื่อสังคมช่วยเหลือฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่หนองคาย มุ่งเน้นส่งเสริมความรับผิดชอบต่อชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนกำหนดจัดงานอีสานเฟสติวัลเล่าเรื่องเมืองอีสานเพื่อปลุกกระแสท่องเที่ยวและสร้างการรับรู้เรื่องราวของกิจกรรมงานประเพณีและเทศกาลต่างๆในพื้นที่ภาคอีสานซึ่งเป็นจุดขายหลักของพื้นที่ตามทิศทางการส่งเสริมการตลาดท่องเที่ยวของภูมิภาคตามแนวคิดประเพณีอีสานวิถีแห่งศรัทธา จังหวัดสกลนครจัดงานเทศกาลกินข้าวเม่ารับลมหนาวบ้านคอนศรีบะสะแบงอำเภอวานรนิวาสประจำปี 2567 ครั้งที่ 29 อนุรักษ์ภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่นชูเมนูการแปรรูปข้าวเม่าที่หลากหลายการแข่งขันการทำข้าวเม่าทรงเครื่องลีลาตามโครงการส่งเสริมและสนับสนุนอาชีพเกษตรกรประจำปี 2568 ได้รับความสนใจจากชาวบ้านในชุมชนตลอดจนพื้นที่ใกล้เคียงเดินทางมาร่วมกิจกรรมจำนวนมากโดยมีกิจกรรมเยี่ยมชมการแปรรูปข้าวเม่าที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครอำเภอพังโคนเข้ามาให้การส่งเสริมและพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์